สวัสดีครับโอเล่บ้านนอกนะครับ วันนี้โอเล่บ้านนอกกะสิมาบอกความในใจนะครับเนาะ หลังจากที่
มีความในใจหยังอีก
ที่ว่า
มีความในใจหยัง
ช่องนะ ช่องบ่าวโอเล่คือผ่านแล้วนะ
ช่องเป็นจังได๋
บ่าวอันเนาะ
โอ้
เอ้ย
โอ้ หัวคือเดือดมากๆ อยู่
ใช่ปะ ก็
สวัสดีครับ อันบ้านนอกเนาะ พี่น้องเนาะ
คือเก่าเนาะ อัน ก็เรื่องของเรื่องก็ตั้งแต่เฮาเฮ็ดคลิปมาเนาะ บ่าวอันเนาะ ก็เป็น
โอ้ย พี่ฉลองใส่บัดนี้
ไปฉลองบ่
ฉลองช่องผ่านนะนี่
ฉลองช่องผ่าน ฉลองอยู่ก่อน แต่ว่าตอนนี้ก็มาขอบคุณ FC ก่อนนะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องก่อน
โอ้
ตอนนี้ก็คือแบบหลักๆ ก็คือ FC ทั้งเพิ่น
โอ้
แบบเห็นเฮาผ่านคือเพิ่นเด้ หลักๆ เลย
แม่น
ครับ
แม่น จังใดก็อย่าลืม FC หรือท่านผู้ชม
แม่น เพราะว่าบ่ได้ลืมเพิ่นเด้ เพิ่นคือสำคัญเลยนะ
แม่น เพิ่นคือ
โอ้ย
สิ่งสำคัญที่คอยให้กำลังใจเฮา
แม่น อีหลี แบบกับบ่าวโอเล่กับบ่าวอันมาเนาะ
แม่น
แสดงว่า
ทุกช่องอะ ส่วนมาก ส่วนมาก FC นี่คือสำคัญเลยว่าให้กำลังใจทุกช่องเนาะ
แม่น ก็คือมา
ห้ามลืมบุญคุณเพิ่น ห้าม เพิ่นเป็นคนมีพระคุณเด้
แม่น ก็ขอขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่เบิ่งให้กำลังใจบ่าวโอเล่กับบ่าวอันนะครับเนาะ
แม่น
จังใดก็ฝากติดตามกำลังใจกันต่อไปเนาะ
แม่น
ครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ แบบ ดีใจแฮงเนาะ
บ่ แต่ก็ เจ้านั่งเว้าไปเด้อ ข้อยสิเมือนะ
โอ้ย ไปไส กลับแล้วบ่
สิกลับเลยพี่น้อง
โอเค ขอบคุณหลายๆ
สิกลับบ่ กลับแล้วพี่น้อง หลังจากพักกันมาได้กินกาแฟ กินข้าวกินน้ำเนาะ
กินน้ำเนาะ
ตอนนี้ก็บ่าย 3 4 โมงแล้ว สิ 4 โมงแลงนะ เอาพี่น้องหมดละ ขออนุญาตครับ กลับไปเด้อครับ บ๊ายบาย
ปลอดภัยเด้อ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่พี่น้อง อันบ้านนอก ให้บ่าวโอเล่เพิ่นระบายความในใจก่อน
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ย
ไป
ครับผม ก็
เมื่อไหร่
โอเคครับ ได้ดีนะครับเนาะ บ่าวอันกะสิกลับแล้วนะครับ
พ้อกันมื้อ
โอเค ถึงแล้วทักมาบอกเด้อ
โอเค โอเค
โอเคครับ กะหลังจาก ว่ายังไงกะ ช่องผ่านได้กะ ต้องขอบคุณ FC นะครับเนาะ หลักๆ เลยพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณที่มาเบิ่งนะครับ มาให้กำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ คนนะ หลายๆ คนครับ แบบประมาณแบบ ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะ กะแบบบุคคลที่แบบว่าบ่ใคร่สนับสนุนเฮาเนาะ ว่าแบบบุคคลที่แบบ อาจจะเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเพิ่นนะครับ เพิ่นก็คิดว่า แบบว่า เฮ็ดไปแล้วมันสิผ่านบ่น้อ เฮ็ดไปแล้วมันบ่ผ่านดอก มันเฮ็ดคือเขา เขาเฮ็ดแล้วเขาผ่านกัน มันน้อยๆ ได้ชั่วโมงเท่านั้นจั่งซี้นะ อารมณ์แบบว่า ก็บ่ได้ว่าเพิ่นหรอกครับ เพิ่นอาจจะแค่เป็นห่วงเนาะ อาจจะเป็นห่วงว่าย้านเฮ็ดแล้วเมื่อยซื่อๆ หรือว่าจั่งใด ก็ อันนี้ก็ขอขอบคุณเพิ่นคือกัน ก็เป็นกำลังใจให้เฮาว่า พอแบบเฮาก็แบบว่าในใจเฮาก็บอกว่าบ่ได้ดอก เฮาสิเฮ็ดให้เห็นว่าเฮาเฮ็ดได้คือกัน เฮาก็สามารถเฮ็ดให้ช่องเฮาผ่านได้คือกันเนาะ เฮ็ดแบบหลายๆคนเขาเฮ็ดได้ เฮาก็ต้องเฮ็ดได้คือกันตั๊ว ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็แบบนี่ครับเป็นแรงผลักดันของเฮา ก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่แบบซอยเบิ่งให้กำลังใจบ่าวโอเล่เนาะ กับบ่าวอั๋นเนาะ ขอขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ เพื่อนฝูงนะครับ ที่เพิ่นแบบซอยครับ ซอยแบบผลักดันเฮาเนาะ ขอบคุณน้องๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องอั๋นเนาะ ที่คอยแบบซอยกันนะครับเนาะ ก็น้องสุขนะครับ น้องคำศรี น้องหน่อยเนาะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเพิ่นทั้งคุณคือกัน ที่ไปรบกวนไปปีนี้เนาะ เฮาก็ไปเล่นบ้านน้องบ้านนี้นะครับเนาะ ขอขอบคุณหลายๆเนาะ ยังว่าคำศรีขอบคุณหลายๆนะ ต้อนรับพี่ชายไปอย่างดีเนาะ น้องหน่อย น้องสุขเนาะ ก็พาไปเที่ยวนะ เที่ยวนี้ก็ถือว่าเก็บประสบการณ์นะครับ ในการไปเที่ยว น้องต้อนรับดีๆเลยครับ บ่ได้อยู่ในจอนี่บ่มีเลยครับ ก็สนุกสนานกัน พี่น้องกันม่วนนะครับเนาะ ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยครับ นอกเวลาก็ฮักกันดีนะครับเนาะ ฮักกันพี่เลี้ยงพี่น้องล่ะ ฮักกันหยอกกันเล่นกัน เว้าเล่นกัน สนุกสนานอยู่นำกันเนาะ เล่นกันนะครับเนาะ ก็คือมิตรภาพนะครับเนาะ คือฮักกันคืออย่างพี่อย่างน้องนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เว้าเลยก็มันตื้นตันใจนะครับเนาะ ก็จั่งใดล่ะครับ เฮ็ดมาก็ว่าเมื่อยบ่ ก็เมื่อยอยู่เด้อครับ ก็คันบ่สู้นี่ก็ บ่สู้ บ่ คันบ่สู้ก็คือล้มไปเลยครับ YouTube นี่นะครับเนาะ บ่าวเลยก็ตอนนี้ก็ผ่านชั่วโมงไปแล้วนะครับ ผ่านซับสไครบ์ไปแล้วนะครับ ผ่านยอดนะครับ ก็เกิน ที่จริงก็เพิ่นตั้งไว้เท่าใดก็ 1,000 คนติดตามนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนะครับ แต่บ่าวเลยก็เกินไปแล้วนะครับ เกินไปแล้วครับ ก็ถือว่าเกินไปหลายนะครับเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ พ่อพี่น้องที่มาติดตามกันให้กำลังใจนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ บ่าวเลยก็ดีใจนะครับ ก็ตื้นตันใจแน่นะครับเนาะ ต้องขอขอบคุณแรงบันดาลใจจากทุกคนเลยครับ บ่ว่าจะ บ่ได้ว่าให้เพิ่นดอก ผู้ใดที่ว่าเพิ่นเว้าว่าเฮาแบบว่าสบประมาทเฮาเนาะ ว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้จั่งซี้ก็บ่ได้ว่าเพิ่น ก็ถือว่าเฮาเป็นแรงใจเฮา ก็ขอขอบคุณเพิ่นนะครับ เฮาบ่ได้โกรธบ่ได้หยังว่าเพิ่นดอก เฮาก็โอเคครับ ผมเห็นเจ้าเห็นว่าผมอะสิได้คือกัน ถ้าเบิ่งเด้อจั่งซี้ โอเคครับ ทุกคนอะ พอเพิ่นเห็นว่าเฮาเฮ็ดผ่านแล้ว เพิ่นก็ดีใจนำเฮาเด้อครับ ก็บ่ได้ว่าเพิ่น เพิ่นบ่ได้ว่าเฮา เพิ่นก็โอเค เฮ็ดได้แล้ว อ้ายก็ดีใจนำจั่งซี้นะครับเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเป็นห่วงนะ เป็นห่วงว่าเฮ็ดบ่ได้ ย้านเมื่อยซื่อๆนะ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ มันอาจจะเว้าบ่ออกแน่นะครับ มันตื้นตันใจเนาะ กับพ่อพี่น้องมีคอมเมนต์จั่งใดก็มาแนะนำได้นะครับเนาะ มาเว้ามาเล่นนำน้องนะครับ น้องนะครับ ก็เป็นน้องชายพ่อแม่พี่น้องกัน เป็นลูกเป็นหลานคือเก่านะครับ ก็สิเฮ็ดช่องต่อไปนะครับ กับทีมงานนะครับ มันม่วน บรรยากาศเพื่อความบันเทิง บางคลิป บางส่วนอาจจะเป็น เรียกว่าคอนเทนต์นะครับ สร้างเพื่อความบันเทิงซื่อนะครับ ก็คือแบบสร้างความสนุกสนานนะครับ ให้พ่อพี่น้องเฮานะครับ ว่าจะเป็นคลิปหลายๆคลิปนะครับ อาจจะเป็นคอนเทนต์นะครับ แต่คอนเทนต์ก็เฮ็ดด้วยใจแหละครับ ก็สนุกสนานนะครับเนาะ แต่ส่วนมากก็เฮ็ดด้วยชีวิตประจำวันนะครับ แบบถ่ายชีวิตประจำวันเฮานะครับ บ่าวเล่ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ก็มาเว้ามาอธิบาย ก็คือแบบความในใจนะ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาทีแรกเนาะ บ่าวเล่เฮ็ดมา อุ้ย เมื่อยแฮงเนาะ สมัยก่อนนะครับ เฮ็ดแรก คนติดตามแต่ละคนนี่ยากแฮงครับ ขึ้นมาแต่ละคนเนาะ ลางเทื่อขึ้นมามื้อแรก ขึ้นมา 10 คน อู้ ดีใจแฮงนะครับ 10 คน 10 คน แล้วมื้อที่สองลดมาเหลือสามคน <laughs> มีขึ้นมีลงนะครับเนาะ ลางเทื่อขึ้นไป 100 200 นะ บางเทื่อนะครับ ไปแล้วก็ลงมาครึ่งต่อครึ่งก็มี เอ้า ก็บ่าวเล่ก็เลยงงว่า เอ้า เป็นหยังมันคือลด เฮาเฮ็ดดีบ่หรือจั่งใดซี้ เฮาก็ท้อเนาะ ก็คุยกับบ่าวอั๋นอยู่ว่า น้องว่า อุ๊ย อ้าย มันแบบ เฮาต้องสู้เด้ เฮาต้องสู้ เฮาเฮ็ด เฮามา เฮาเลือก เฮาอยากสิเฮ็ด เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ถึงที่สุดเนาะ ก็เลยสู้มานะครับ มาเรื่อยๆ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ว่ายังบ่สมบูรณ์ปานใดนะ ก็เหลือ ก็คือสร้างรายได้ให้ครบ 10 เหรียญก่อนนะครับเนาะ บ่าวเล่เพิ่งผ่านไปประมาณ 2 มื้อเนาะ นะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝากชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ทุกคลิปที่บ่าวเล่ลงไปนะครับเนาะ ว่าจะเป็นของบ่าวอั๋นหรือน้องๆนะครับ ทีมงานทุกคนนะครับเนาะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับเนาะ มีหยังกะทักทายหาน้องเลยครับ แบบทักทายได้ แอดมาได้ คุยกันนะครับ เป็นพี่เป็นน้องมา หรือแบบเรามาพ้อกันนะครับ มาพี่น้องมาเที่ยวทางพี้ หรือบ่าวเล่ไปเที่ยวทางพุ้นก็พบปะเจอกันเนาะ ประมาณนี้ ก็ฮักกันคือพี่น้องแพงกันเนาะ ทุกมิตรภาพนะครับ อยู่ไสก็ฮักกันคือเก่านะครับ ฮักกันคือเก่านะครับ บ่าวเล่ก็ฝากพ่อพี่น้องดูคลิปนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อไปเนาะ เพื่อได้แบบรับรหัสเนาะครับเนาะ เพื่อได้สร้าง เพิ่นว่าทาง Google เพิ่นก็จะส่งพินมาให้เนาะ ส่ง เพื่อจะรับเปิดสร้างรายได้นะครับ ให้เป็นกำลังใจของน้องๆทุกคนนะครับ ก็คือแบบพอจะได้มีกำลังใจนะครับเนาะ ในการเฮ็ด การทำงานต่อไป จะมีแบบ อาจจะไปสถานที่สวยๆตรงไหนซี้ครับ ไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ มีโอกาสไปนั่นไปนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะ เว้าบ่ค่อยออกปานใดเนาะ พ่อพี่น้อง มันก็ดีใจเนาะ เอาง่ายๆ เนาะ ครับ ล่าสุดก็สองมื้อก็โทรไปหาน้องอั๋นน่ะ อั๋น ช่องพี่ผ่านแล้วเด้อ ประมาณนี้นะครับ โอ้ย น้องก็ดีใจนำนะครับ แล้วก็พี่ๆ ทีมงานทุกคนก็ดีใจนำ เพราะว่าทุกคนเฮ็ด ทีมงานน่ะ ขอบคุณพี่ๆ นะครับ ทีมงานอั๋นบ้านนอกนะครับ หัวหน้าส่ง น้องบาส น้องแท็บนะครับ เพิ่นก็ใส่แบบ ไปไงนะครับ ร่วมกิจกรรมนะครับผม ก็คือสร้างกิจกรรมนำกันแหละครับ ก็คือฮักแพงกันนะครับเนาะ ก็คือแค่มีการถ่ายคลิปลงเฉยๆ นะครับ ปกติก็เฮ็ดจั่งซั้นอยู่แล้วนะครับเนาะ ก็แค่แบบมาให้เบิ่งซื่อว่ามีอยู่การอยู่การกินแนวใดนะครับ ของบ้านเฮาเนาะ บางเทื่อกินอาหารบ้านๆ อาหารอีสาน หรืออาหารจั่งใดประมาณนี้นะครับ ก็ถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้ครับ ก็ถึงบ่ถ่ายก็กินคือเก่าประมาณนี้ครับ ก็เลยแบบต้องขอขอบคุณเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ซอยแบบ ง่ายๆ ก็ซอยผลักดันในจุดหนึ่งนะครับ เพิ่นก็ดูแลกันทางพี่ชายเพิ่นนะครับเนาะ ครับ จะเป็นคนน้องทางคุณคำศรีเนาะ ใหม่นะครับ ก็คอยผลักดัน ขอบคุณน้องๆ ก็ตาฮักก็ฮักดอกเนาะ ตาฮักเบิดทุกคนแหละครับ บ่าวเล็กอะดีใจที่มีน้องนุ่งทุกคนนะครับ ที่แบบซอยดูแลกันนะครับเนาะ ฮักกัน อยู่นำกัน ก็เอาก็ฮักกันคือพี่น้องๆ คือเก่านะครับเนาะ เว้าไป เว้าก็เว้าบ่ออก <laughs> มันดีใจ มันตื้นตันเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ บ่าวเล็กอะ มันก็มีความในใจหลายเนาะ ก็มันเว้าบ่เบิดเนาะครับ มันคิดบ่ออก มันยังตื้นตันอยู่เนาะ มีแนวใดเนาะ บ่าวเล็กสิบอก มาเว้าเรื่อยๆ นะครับเนาะ แต่หลักๆ ก็มาขอบคุณ FC ก่อน พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ ขอขอบคุณนะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มาเป็นกำลังใจให้บ่าวเล่เนาะ ตอนนี้บ่าวเล่ก็ผ่านแล้วนะครับ อู้ ดีใจนำน้องเด้อครับ มาแสดงความดีใจกับน้องเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ ครับ มีแนวใดก็ทักมานะครับ มาคุยกับบ่าวได้นะครับนะ กับน้องชายนะครับ น้องชายผู้นี้ก็สิขอส่ำนี้ก่อนนะพ่อพี่น้องเนาะ ตื้นตันเด้อ เว้าบ่ออกนะ ก็มีแนวใดก็ถามได้นะครับ น้องก็ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ ดีใจแฮงครับ <laughs>